สวัสดีคผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับช่องไม่มีสาระและไอดีช่องไม่มีสาระวันนี้นะครับจาก4,000ไป4,006หรือว่า3ดาวไป4ดาวกันเลยนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับาก็จะเป็นไอดี่หลังของผมมารีวิวของอะไรนะครัะคุณผู้ชมของก็ตามเช่นเคยผมไม่ได้เติมอะไรสักอย่างเลยครับคุณผู้ชมไม่ได้เติมอะไรเลยของเหมือนเดิมที่แบบว่าที่ท่านผู้ชมติดตามผมมาเรื่อยๆนั่นแหละเออผมไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยชุดก็ไม่ได้เติมไม่ได้สนใจอะไรเลยครับคุณผู้ชมลูกซองประมาณนี้เลยก็จะมีลูกซองที่ผมชอบมาบ่อยๆเนี่ยแต่ก็คือได้ไม่ได้เติมอะไรเลยครับคุณผู้ชมปะป่ปะไหนๆก็มาก็หนึ่งสี่หน่อยแล้วกันไป ไปหนึ่งออรอดเสอ่ยงไปไปหนึ่งมาดิยิงไปลว้วงนั่งทำไรนั่งขี่เหรลวงยิงไปล,วล,วลว้วงล้วงล้วงกวดแตกเออยิงไปลวงไปหนึ่งไปหนึ่งไปดิไอ้ยวัสดีครับโอ้โหแดงแปดลวงไปดิเอาเน็ตปิงเน็ตปิงชิบหายชิบหายเน็ตปิงโอ้โห นึไอตัวตัวแตกล่วงไปดิฮะฮะออข้างบนเหรอเอาเอามัเล่นอะไรกันอะเล่นอะไรอะมัเล่นอะไรกันะโอ้โอ้โอ้โออ้โอ้โี้โอ้โออ้โอ้โอ้ออ้โอ้โอโอนโอ้อ้ะโอ ดนวไปนหมาดปนัวัวอะอดนี่ยมันปิงหรอนี่ม <cowboy> ัน <t> ป <ick> ิงหรอฮะฮะ้นี่ปิงูวามีตัว วันนี้หาใส่หนึ่งใส่สองไอ้พี่ตัวตัวมาดิมาดิมาดิแดงแดงแปดมาดิตัว <c oughs> แดงตันแมนมาดิตัวไม่ตัวลัวลัวไปดิดตัวแดงไม่ตัวมาดิ สายหนึงบอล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 มีบอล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 มี้อลวสวสส้าอดึงดึงดอ้าอออมีดึงไงอโอหไม่หอวแสไปดบของอะไรเนี่ยโอไม่ดีไม่ดีไม่ดีตะตเตตหน้าเตะของพดออหูดิวดิดมขอมดูกล่องอไปดูไปดูเอ้าเอลงไปลงมขอีรเก โดมของสามบอกเอาเอาดึงไม่เอาฮะโอ้โไม่ไหวแบบนี้โอ so <cido> ้โหดมดมของดมพ่อาดมดมพ่อไปดมพ่อไปแล้วโดนตาล่าตอนเนี้ยตาล่าโดนตาล่าไล่อยู่โอ้โหแล้วแล้วนั่งดมของเพื่ออูจะแตกอยู่แล้วอู้ค่อยมาดึงอู้เพืไรวะโอ้ลันั่งดมของก่อนจะมาช่วอูเกิ้ลแม่เดียวให้แม่เดียวตัวว่าไงไม่ เวอเอาไปลาไปลาไปลาสนเปอร์ไปล้าเขาไ่อไอ้หลัเข้าแตกหลไปดิมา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 ดิเอาเวลาหมดกินเอาออกเอาาเียบอวเาแตกมาดิว้าฮ่าาา ปกสิเก้าไปกันต่อนะมีตัวไปเดิงไปเดินแรง,แงยิยงไปมาดิเจ็ดเจ็ดสิบเอาจัดยิยงไปไม่โดนเวอร์เวอร์ไม่โดน,ไม,โดนไม่โดนโอเวอร์ดูว่าอีตัวนึงยิยงไปฮะไม่ตายเอ็นเจี้ยนช้าไม่ตายมาดิชิมอลตี ตัวใหม่เอางงไดิโดนฮะเอ็มเจ็ดเข้าบ็อกเจ็ดสิใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอเอ็มเจ็ดก้าบล็อกเจดิบว่าไม่ใช่ละนะเจ็ดสิบมาดิกระสุนหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ็มจ็ก้าลอกเจ็ดิบบอกไปดิเกินไปตัวเพิ่งลมใหม่ก่อนมันไม่ใช่ก่อสี่นี่ดดนดอนวัว หูแดงแดงครับคุณผู้ชมลวกไปดิไปตายหนตายหนึ่งตายหนๆๆๆึมาดิออกมาตายสองเ้เ้ยเปลียนไหมยุเปลี่ยนไหมยุตายสาหมดตีมาดิแปดแป๊ไปหลบทำอะไรตรงเนี้ยลวกลวก

ตัวมีตัวหอดโอ้โหเขาหอลแตกเขาบโอ้โหหมดไอ้ลวงไปดิรปิหารปดิฮะลวงน้ำล้วงไปดิหอลแตกปดิารมาดีแดงแดงเอาเอาเอาเอตปิงเอาเอาเปิงชิบหายชิบหายเอาเชิบหายชิบหายเอาเอาเอาาลดลทำอาผมแตกไหมะเฮ้ไม่แตกเฉยว่อ ช่วงไปเริ่มโค้งไปสองวรมาดิไอ้ไต่หนึ่งตนึ่งมีตัวมาเ่าเอนาไเิมาดิอาโหหมดตีเก็บซีรวมไหรวมไหมรวมอหตรวดหัวแตกหัวแตกหัวแตกมาดิ ต่อแตกมาดิเออมาดิเออหวอัวแตกมาดิไายบุบนี้ผมอะต่อแตกไหวต่อแตกไหวตาเลยตาตป๋ามาดิ 28តាមដល់បន្ទុំ ôi sắp bóp non đi, đi. luôn quái mất tí uuuu ừ, tớ quái đáng sắp bỏ mày con tỏi đâu mà anh không dùng bị toa uu tớ chầm tớ tại con đen ạ uuu không bên đi đấy sẽ không có dùng bị toan đấy không muộn mày nó đi ตัวร่วงดิวัสดีครับรวงวงแมาดีครับมาดีครับบอกีตอนนี้บอกห้าสิบสามไปกันต่อนะรวงแต่นึ่ใส่สองแยกรวงเมเยเลยอ่ะเอาป โอ้ยเบาจังหนะ่พันเกิเก้ามาดิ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 เอ้าไม่ตายไยไม่ตายเออล่วงล่ว่วงล่วงล่วงไปดิตัวว่ะตัววโอ้ยไม่ดนไตัวว่ะอตัวว่วันนี้ฮะไอ้เน่าเจอย่ากะมม่อมมาดิย่ำงกะมม่อมขารอยเจ็ดสไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยแดด แดนเหรอล่ลวงไปดิตาย้อก้าแดนไอ้ไอ้ไอ้อัแตกแล้วกันเออล่วไปดิล่วไปดิล่วไปดิ ตายสดไม่ตายสุพีรวงไปดิเออมาออมาแทงไปดิออมารวเอาชิมหายละสันไอโดนรวงชิมหายโดนโดนรวงมาดิสายสันไอโดนรวงสันไอโดนรวงจะแตกโดนโดนรวง โอ call, ้โเกินตอนนี้ไงบอกสั่งไปะไรสัองไอ้วรีฮะย้ำกำมอม้ว้เอ้ยโอ้โหหลังสองตัวย้ำกำมอมอ้ดิย้ำกำมอมวงสองวงสองวงสองไอ้นี่ังคีหมอแตกไปดีจอนวงไปเิะ ไอ้บ็อกสี่จุดแปดนะตัวสวัสดีครับทีทำไรผมก็เมย์เหรอหัวแดงไปดิไป้ทีตัวเออแดงแปดไปดิตัวไว้ตาในบวกสีไปกันต่อนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับมาดูครับแดงแปด พอแตกไม่เดียวแก๊งพอแตกพอแตกบ่โดไอ้พวกนี้ฮะโอ้โหพอแตกนีตัวอลวงไปเลยบอกท่าอถึงสามแม่งไอ้มาดิฮะกันที่เองไปดิตเขไม่นอนเหรอพูดไหมไอ้โดนมาทำไ Bỏ bé, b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 ỏ ít bỏ bé, bỏ bé, bỏ đi bé, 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 Đồn! bé, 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 ไปเอาเลให้แดงไปเราดินาไปเอาด้ยนะไปกินระวงวัดไปไปไปดิเอาเลยนะัน่งขี้รู้ปะอีกนงเรียบร้อยเรียบร้อย อันดูตานี่นะผมอฮิล e t เอ็กซ์สี่นะมันจะบางตานะที่แปดไปสี่อ่ะคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะว่าผมเผลอกดเล่นเลยแล้วแบบมันสุ่มทีมไปแล้วมผู้ชมเพราะว่ามันจะติ๊กให้ตอนแรกใช่ไหมผมเผลอกดทีมสี่ก็ขอไปมานะทีนี้ด้วยค่ะผู้ชมทามันตัดบางตามันมีสี่คนะมก็ขอไปจริงจจะไปหนแล้วก็สองสี่เนาะก็ขอไปมาในทีนี้ก็สี่หกที่ลับๆเป็นอย่างไรกันบ้างแบบไฮไลท์ นะครับผมถ้า,าชอบคล<อ>ิปนี้ก็อย่ลืมกดไลค์กดซับสไคร์แชวไม่มก็อขอลาไปก่อนแลวเพืนที่ใหม่ขอ,ขอ,ขอ,ขอบายบาย